ล่าสุดทางฝั่งของสสเต้เองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันครับ
อืม
เมื่อทราบข่าวครับทางด้านของสสเต้ก็ได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุอีกครับว่า #อย่ารีบถอนฟ้องนะน้องติก #พี่ขอบใจน้องมากๆดีเหมือนกันโดนน้องกระติกฟ้องพี่จะได้ขอหมายศาลขอหลักฐานที่สำคัญทั้งหมดที่ขอไม่ได้ของคดีแตงโมที่จะพิสูจน์ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นฆาตกรรมจะได้ก็คราวนี้แหละอาทิเช่น มีการ list เป็นข้อๆเลยคุณผู้ชมถึง7ข้อด้วยกันข้อแรกหลักฐานการพูดคุยผ่านสัญญาณมือถือการใช้ไลน์ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง 2. หลักฐานรูปคลิปในมือถือทุกคนบนเรือ 3. หลักฐานการเงินการเดินบัญชีเข้าออกของทุกคนบนเรือ 4. ผลการชันสูตรพลิกศพนิติเวชของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินิติเวชของกระทรวงยุติธรรม 5. ผลการพิสูจน์หลักฐานของตำรวจทั้งหมด 6. ขอสำนวนการสอบสวนของตำรวจทั้งหมดที่ส่งอัยการ 7. ขอหลักฐานการจดทะเบียนเรือสปีดโบ๊ทที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน และยังมีการโพสต์ล่าสุดอีกนะครับว่า #พี่ทำงานเร็วนะน้องติก #ยืนให้ได้ระยะยาวๆนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนี้ครับทางด้านของสสเต้ยังได้มีการระบุเพิ่มเติมครับว่าผมได้มีการมอบหมายให้นายบุญถาวรปัญญามณีโชติประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่ม 16 ร่างคำฟ้องของน้องติกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 175 อีกทั้งมอบหมายให้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเซ็นยื่นฟ้องต่อศาลอาญาเร็วๆนี้ ทั้งนี้ครับยังได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าตำรวจภาคหนึ่งที่ฟ้องน้องติกถึงแค่อัยการเดี๋ยวตีกลับตำรวจสอบเพิ่มส่วนคดีพี่ไปเร็วกว่านั้นปล.มาตรา 175 ผู้ใดเอาความอันเป็นเท็จฟ้องผู้อื่นต่อศาลว่ากระทำความผิดอาญาหรือว่ากระทำความผิดอาญาแรงกว่าที่เป็นความจริง จะต้องมีการระวางโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ค่ะ
แหมดูเหมือนเรื่องราวดังกล่าวนี้จะไม่จบง่ายๆนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะ
อืม
ว่าความคืบหน้าของคดีหมิ่นประมาทระหว่างคุณกระติกและสสเต้ จะเป็นอย่างไรบ้าง